เคยไหมปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่พอให้ลูก อยากให้ลองข้าวโอ๊ตเพิ่มน้ำนม Oat Nature รสมอลต์อร่อยมาก ดื่มง่ายน้ำนมมาเพิ่มน้ำนมเข้มข้น
เขาบอก
อร่อยมาก
ใช่
เต็ม 10เอาไปเลย 100
บอกเลยว่าน้ำนมเพิ่มมากขึ้นจากรอบละ 1 ออนซ์ ตอนนี้กลายเป็นรอบละ 4-5 ออนซ์แล้วอะแถมน้ำนมก็เข้มข้นด้วย
เคล็ดลับของการแบบเพิ่มน้ำนมแม่ ตัวนี้ก็คือแบรนด์ Oat Nature นะคะ เจ้าของแบรนด์เป็นเภสัชนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่บุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลอะไรเงี้ยเขาทานกันอยู่เยอะมากรสมอนะคะ รสชาติคือดีทานง่ายแล้วก็หอมมาก
นวัตกรรมแรกในไทยรวมสารอาหารธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นน้ำนมแม่ถึง 8 ชนิด เพราะปัญหาเรื่องน้ำนมมันไม่ง่ายแหม่มก็เคยผ่านมาก่อน ถึงตั้งใจทำตัวนี้มากๆ อยากให้คุณแม่ได้ทานของอร่อยที่มีประโยชน์และต้องเห็นผลจริง ที่สำคัญคือต้องปลอดภัยต่อทั้งคุณแม่และเบบี
ทาน Oat Nature มาบอกเลยว่าน้ำนมเข้มข้น
ผลลัพธ์ก็คือเกินคาด
นอนอคือข้นเหลืองขึ้น
ตัวช่วยดีๆ ที่บำรุงน้ำนมคุณแม่ เพื่อให้ลูกน้อยแข็งแรงจ้ำม่ำนอนหลับนานพัฒนาการดี